สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอนี้นะคะซาจะมาสอนหาเมฆสีทองแล้วก็พลังคลื่นเต่านะคะ2ไอเทมเนี้ยเราสามารถหาได้2วิธีก็คือการซื้อแล้วก็การเก็บจากแคปซูลที่มันหล่นมาจากฟ้า เดี๋ยวซาจะบอกวิธีการเก็บจากแคปซูลก่อนแล้วกันนะคะ เจ้าแคปซูลที่เป็นเป้าหมายของเราเนี่ยมันจะเกิดหลังจากที่มีวงใหม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วทรายมาลงตรงนี้ทำไม ก็เพราะว่าทรายจะมาซื้อ Rift to Go นะคะ เผื่อว่าพอวงเกิดปุ๊บเนี่ยทรายจะได้บินไปตรงนั้นได้เลย ทรายเข้าใจว่าทุกวงนะคะ ทุกวงที่มันบีบมันก็จะมีแคปซูลหล่นดังนั้น เพื่อนๆก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรีบเอาตั้งแต่วงแรกก็ได้ เพราะว่าพอมันเกิดที่หลายๆวงเนี่ย หรือว่าวงเว้นวงอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยไปเก็บทีหลังก็ได้ แต่ถ้าใครที่อยากจะเก็บเป็นคนแรกก็จะต้องรีบมารอกลางๆแมปหรือว่าที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะคะ คือมันเกิดแบบสุ่มอะ ที่มาเอา Rift to Go ก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ โอเค วงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวค่ะ แคปซูลก็จะตามมาด้วย เห็นไหมคะ ที่แมปนะคะ มันจะมีสัญลักษณ์ของแคปซูล แคปซูลเนี่ยมันจะตกมาจากบนฟ้านะคะ แล้วก็เวลาที่มันตกเนี่ยไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันจะมาจากทางไหน แล้วก็จะบินไปไหนต่อนะคะ ก็ต้องบินตามไปอะค่ะ เพื่อนๆสมมติว่าเล็งอันนี้ก็คอยบินตามดูว่าอันนี้มันไปทางไหนเราก็บินตามไปแค่นั้นเอง นี่คือเหตุผลที่ทรายซื้อ Rift นะคะ คือแบบกะว่ามาบินตามให้ดูเลย หรือบางคนอาจจะใช้Grapple Glove ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ Grapple Glove เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดคือใช้ได้แค่ 30 ครั้ง แล้วก็ถ้าเกิดลงมาก่อนมันจะมีดีเลย์นี่เราเจอแคปซูลแล้วนะคะ แต่ปัญหาคือมีคนมาด้วยค่ะ แคปซูลมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดจะเปิดนะคะ ก็กด interact นะคะ แต่ทรายเปิดไม่ทันค่ะ โดนยิงตายก่อน อันนี้ช่วงแรกๆของการทำเควสนะคะ มันก็จะมีการแย่งชิงกันนิดนึง เพื่อนๆก็ถ้ารีบนะคะ ก็อาจจะต้องแบบมีการพาเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันเพื่อช่วยกันหรือว่าตายทั้งคู่แบบนี้ก็ไม่รู้นะคะ หรืออีกทริคการรอแคปซูลที่วงแรกนะคะ เราก็ไม่ต้องบินลงไปที่ไหนเลยนะคะ บินค้างแบบนี้คือโดดปุ๊บแล้วก็กางร่มไว้นะคะ เพื่อนๆอยู่เฉยๆ แล้วก็รอจนกว่าวงมันจะขึ้นนะคะ พอวงขึ้นเราก็จะเห็นแคปซูล แล้วก็ค่อยบินตามแคปซูลเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็เหลืออีก 5 วินะคะ เดี๋ยวเรามาดูแคปซูลที่มันเกิดกันดีกว่า เกิดหน่อยเกิดหน่อย อ้าวแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ แคปซูลที่เกิดมาแล้ว1อัน ไซก็จะไปที่ Synapse Station เลย เพราะว่ามันน่าจะมีคนน้อยหน่อยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะวิธีการบินหาคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรีบต้องการที่จะได้อันแรกๆของ map ของวงเลยนะคะก็ต้องทำแบบทรายแหละคือจะซื้อ Rift to Go หรือว่าจะใช้วิธีการลอยตัวไปก่อนคือไม่เอาของอย่างอื่นขอแค่ไปเปิดแคปซูลแล้วก็เก็บพลังคลื่นเต่ากับเมฆสีทองก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าดูใน minimap ก็จะเห็นด้วยนะคะ minimap มันจะมีสัญลักษณ์ของเจ้าแคปซูลที่วิ่งไปวิ่งมาตอนนี้มันลงแล้วนะคะ ก็จะต้องมาเปิด มันจะมีสัญลักษณ์สีทองทองให้เราเห็นด้วยว่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ แล้วอันนี้ใส่โชคดีมาก ตกใกล้กัน2อันเลยค่ะ นี่นะคะ คือมันเป็นเรื่องดวงด้วยค่ะ บางทีเราไม่เจอคนตามมาเลย แล้วก็บางทีเราก็เจอคนตามมาเพียบ มันแล้วแต่จริงๆนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดวิธีนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สามารถใช้ทองซื้อได้กัน จุดที่เราสามารถไปซื้อเมฆสีทองแล้วก็พลังคลื่นเต่าได้มีอยู่ 3 ที่นะคะ มันจะเป็นตู้ขายของอยู่ที่เมือง Red Cave Rocky Reels แล้วก็ที่บริเวณ Loot Lake ที่กลาง map เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี quest ด้วยก็พอกดที่ชื่อ quest นะคะ location ก็จะมีตามนี้ มีแค่ 3 ตู้เท่านั้นไปซื้อที่ตู้ไหนก็ได้นะคะสำหรับการทำ quest แล้วก็ส่วนการซื้อเนี่ยก็ซื้อที่ตู้ไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ เราจะได้ทั้งเมฆสีทองแล้วก็ พลังคลื่นเต่า ที่หน้าตู้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Dragon Ball เลยนะคะ ก็กดเข้าไปคุย จะมีให้ซื้อของนะคะ เราสามารถซื้อ Nimbus Cloud หรือว่าจะเป็นคาเมคาเมฮะก็ได้ แต่ว่าในตาหนึ่งเนี่ยมันมีจำกัดด้วยนะคะว่าเราจะสามารถซื้อได้แค่ไหนและการถือนะคะ ก็จะถือได้สูงสุดแค่ 3 อันเท่านั้นสำหรับคาเมคาเมฮะแล้วก็ Nimbus Cloud เนี่ยก็จะถือได้แค่อันเดียวเท่านั้น Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet Prompt Pay หรือจะสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนก็ได้นะคะใส่ไปก่อนไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ